ยอดดาวโรด M16 บขสขวามือ ดาวค้างฟ้ากังวาน้อยอศรีบัวลอยพิกัด130 ปอนด์ กางเกงสีบานเย็นครับ อายุ 18 ปีครับมวยสมุทรปราการยอดดาวโรด M16 บขส เป็นมวยหน้าตาน่าเอ็นดูทีเดียวครับ ลีลานี่สวยงามมาก หมัดแม่นอาวุธคมเข่าดีและนี่คือกังวาน้อยอศรีบัวลอยครับอดีตแชมป์รุ่น118 ปอนด์นักชกบัวใหญ่โคราชนะครับ อายุ 23 แก่กว่า 5 ปี นี่ครูออสครับภูมิพิชัยลูกพี่ของกังวานน้อยฝ่ายน้ำเงิน พี่แหยมครับพันโทธีระนาวังวราสับมือว่าชกได้ กังวานน้อยนั้นสูง 165 นะครับ M16 สูง 173 ประเภทเอวบางล่างน้อยครับแต่ว่าแหมอาวุธคม หมัดแม่นมาก มีความฝันที่จะเป็นนักมวยในปี 1984 นะครับ นั่งดูขาวผ่องสิทธิชูชัยได้เหรียญเงินโอลิมปิกก็ฝันจะเป็นนักมวยแล้วก็ได้เป็นแล้วครับ ขณะนี้นี่ค่าตัวใกล้แสนเข้าไปแล้วสำหรับ กางเกงสีบานเย็น ส่วนกางเกงสีบราซิลครับ ฟ้าเทาคลิปเหลืองนั่นก็กังวานน้อยนี่ค่าตัว150,000นะครับ นี่คุณแม่ของ M16 ครับมาเชียร์ลูกชายอยู่ด้วยพ่อเป็นหัวหน้าคณะแม่เป็นกองเชียร์ที่ดีครับ หน้าตานี่ยังเด็กเลยนะครับจับแทง ทุ่มทิ้งนิ่มๆครับ นี่จบม.6 ขณะนี้กำลังเรียนคอมพิวเตอร์อยู่นะครับที่สถาบัน BBC ไม่ใช่ธรรมดาครับ เป็นนักชกที่ร่ำเรียนวิชาคอมพิวเตอร์สมัยใหม่จริงๆพักหลังนี่มา ฟอร์มสดเหลือเกินนี่มังกรหยกครับมนสวรรค์แหลมฟ้าผ่าเทรนเนอร์ของกางเกงสีบานเย็น ยกที่2ครับออกแข้งเบาๆครับ อาวุธจู้จี้จุกจิกนะครับมีทั้งหมัดแยบมีหมัดยิงมีถีบมีเข่าแทง ขึ้นมานั้นผู้ชมให้กระดูกของกังวานน้อยครับดีกว่าหมดยกที่2ก็เลยให้ได้เปรียบนิดเดียวครับเสมอกังวานน้อย มังกรหยกครับมนสวรรค์ บอกให้แยบขวานำแล้วออกตีนขวามันก็เตะขวาครับ บอกให้ยกบังด้วยถ้าเขาออกแข้งมา หมดยกที่2สถานการณ์กลับมาเป็นเสมอ M16 ครับ นักมวยหนุ่มอายุแค่18ครับค่าตัวสูงสุด 80,000 แต่ว่าเงินเก็บมันมีถึง 400,000 แล้วนะครับ M16 มีกล้องถ่ายวิดีโอ1ชุดมอเตอร์ไซค์1คันทอง5 บาท แต่ว่าเยอะกว่าก็อยู่ทางฝั่งกังวานน้อยครับเพราะว่าเป็นมวยค่าตัวเงินแสนอยู่นานทีเดียว ขณะนี้ก็ยังเงินแสนอยู่เอ้าโหยปาดข้างล่าง เงินเก็บของกังวานน้อยนั้นมีถึง 800,000 นะครับวางแข้ง กังวานน้อยนั้นชกได้หลายอย่างครับเคยเป็นแชมป์มวยสากลสมัครเล่นเยาวชนกีฬาแห่งชาติครับนี่คุณพ่อของ M16 ครับคุณยุทธภูมิแจ้งโพนาคเดินแทงแล้ว แยบกว่านำแล้วก็จะก้าวแทงแล้วล่ะครับ กังวานน้อยวันนี้ชกละเอียด แหนบเด้ง เด้ง เด้งเอาละครับต่างคนต่างแลกเข่า กระดูกก็อยู่ที่กังวาลน้อยครับกางเกงสีฟ้าเทา ความสดอยู่ที่ M16 เหน็บ ยังไม่รุนแรงครับแหยมแยกออกมา แยบแทง ลูกสำคัญของแกคือแยบแล้วแทงนี่แหละครับ ก้าวเข้าไปแทงนี่แหลมมาก สูงยาวเข่าแน่นแยบ แทงนี่ครับแยบแล้วแทง แยบแทงดูสิครับแยบแล้วแทงจิ้มด้วยครับ พักหลังนี่หมัดคมอีกต่างหาก สอดครับ ได้ไม่ได้เนบ เด้ง กังวาลน้อยลำบากหน่อยวันนี้เจอมวยสูงกว่าเด้งแย้มแยกแล้วครับ นี่เป็นยกที่3นะครับ ยืนแยบรบกวนอีกวางแข้งแทงแทงแทง แทงไม่ถึงไม่เป็นไรครับเอาให้เขาเสียเหลี่ยมยิงหมัดครับเดินแทง ว่าอายุ18ไม่กลัวอดีตแชมเปี้ยนเลยนะครับ แล้วก็กังวาลน้อยก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับแม้ว่าตำแหน่งแชมเปี้ยนจะเสียไปแล้วแต่ว่าฝีไม้ลายมืออยู่ในระดับเงินแสนอยู่นะครับหมดยกที่3ว่าเรียกว่าโคหนุ่มไม่กลัวพยักเลย แทงดูครับแทงแล้วคาด้วยครับ โดนตรงนี้ปาด เสียศูนย์ไปเลยครับ และลูกนี้ครับเตะแล้วโดนจับนะครับเหลือขาเดียวครับ แหมแต่ว่าพับขาดีนะครับแทงก็เลยหนักเป็นเบาแล้วครับแทงไม่ค่อยถึง และยิงหมัดตามไปด้วย มาเด็กหนุ่มมันไม่กลัวพี่เลย มาแล้วครับเอาแล้วครับให้ดันครับดันแล้วแทง ดัน ครูออสชักบ่นแล้วครับหน้านิ้วคิ้วขมวดครับเห็นกังวาลน้อยเป็นรองยก3นี่เป็นรองเยอะครับ หมดยก3เป็นรองถึง 5-2 ครับครูออสนี่หน้านิ้วคิ้วขมวดเลยนะครับ ครูออสนี่เป็นครูประชาบาลนะครับอาชีพหลักเป็นครูประชาบาลอาชีพรองเป็นครูมวย ยกที่4ครับกางเกงสีบานเย็นอายุ18ปีครับเป็นต่อ 5-2 แล้ว ตอนนี้แกรุ่งเหลือเกินเลยครับ M16 ยกบัง ไถได้ไหมแหมเอาครับแทงซ้ายแล้วได้เรื่องเลยเมื่อกี้นี้ กังวาลน้อยออกแข้งซ้ายยังไม่เข้า ยิงหมัดก็ยังไม่ถึง เอาละครับ M16 การนี้ได้เปรียบ 5-2 ครับถีบเอาไว้ กังวาลน้อยนี่โดนครูออสต่อว่าต่อขานมาแล้วคราวนี้ต้องทำอะไรให้เป็นชิ้นเป็นอันหน่อยวางแข้งเอาแล้วครับเริ่มจะออกแล้วครับ ระวังนะครับแข้งซ้ายของกังวาลน้อยนี่ใครอย่าไปรับครับ 4-5 ดอกติดๆกันนี่มันช็อตเอาง่ายๆครับเรี่ยวแรงนี่หายไปเลย เหน็บเข่าไม่รุนแรง นี่เป็นยกที่4เดิน ขวาได้ไหมขวาไม่ได้ครับกังวาลน้อยดันออกมาวางแข้งเอาแล้วครับต้องระวังครับ อย่าไปรับมากเอาแล้วครับครัวสั่งสาดไปเลยสั่งแข้งไปเลย วางแข้งเอาแล้วครับเล่นลูก เนบ แทงเบาไปครับกระตุกกระชากหมุนให้เสียศูนย์ เอาแล้วครับเด้ง ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ แหมไปรับแข้งทั้งซ้ายและขวาหลายดอกนะครับดูครับ แทงไม่ได้อีกดูสิครับจับเขาตีเขาไม่ได้ครับจะพลิก ไม่ได้เขายันหน้าขาไว้ตีก็เบาอีกครับดูครับตีไม่เข้า หมุน แทงก็ไม่เข้าครับเอาแล้วครับ ยุ่งแล้วครับจะได้คนละยกหรือเปล่าครับ1 2เจ้า3เป็นของ M16 4เป็นของกังวาลน้อย ที่ยกนี้ทำท่าจะหมดแรงไปดื้อๆครับ M16 เดินช้าแล้วก็อาวุธไม่รุนแรง ไม่เดินซะแล้วโดนแข้งโอ้โหดอกนี้เต็มเต็มใจโครงดูครับเตะแล้วผลักออกไป เดี๋ยวโดนดีครับเอาแล้วครับเคาะข้างล่าง วางแข้ง ดูครับเล่นฉาบฉวยแล้วครับ หมดยก ยกนี้เป็นของกังวาลน้อยครับ หันไปชูมือให้แฟนๆเลยครับ มาดูครับ โดนแข้งซ้าย ขวาจับไม่ได้ครับโดนอีกทีหนึ่ง เหน็บได้ทีหนึ่งแต่เสร็จแล้วเขาผลักออกไปครับโดนอีกครับ ตีก็ไม่เข้าโดนผลักออกไปอีก ยกนี้เป็นของกังวาลน้อยครับโดนอีกครับดูครับเตะแล้วคาอีกต่างหาก เอาครับ ครูออสบอกว่าเตะแล้วต่อยเตะแล้วต่อยคู่ขี้ครับมนต์สอนบอกว่าคู่ขี้บอก M16 บอกให้ฮึดหน่อย <laughs> ยกนี้ครับ เป็นยกสำคัญครับยกที่5เพราะว่า4นั้นเสียไป3ได้มาชิงดำครับแต่ว่าผู้ชมบอกแหมกระดูกของกังวาลน้อยดีกว่าให้ได้เปรียบ 7-4 แต่ว่าราคาจริงๆนั้น คะแนนนั้นชิงดำนะครับแต่ว่าผู้ชมนั้นเชื่อว่ากังวาลน้อยกระดูกดีกว่าแล้วคนที่ได้ยก4มักจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าเชื่อว่าแรงปลายยกจะดีกว่า ยกสุดท้ายครับกางเกงสีฟ้าเทาได้เปรียบ 7-4 ชิงดำแล้วครับ ขวาได้ไหมตีได้หรือเปล่าแทงได้หรือเปล่าไม่ได้แทงหน้าขาทีหนึ่งวางแข้ง โอ้โหดอกนี้เต็มๆครับ เข้ามาได้ไหม เอาละครับจะปล้ำตี ไม่ได้ครับดูครับเขายกขาบังเอาไว้ดูครับ กระดูกเขาดีครับ หมดยก3เป็นต่อถึง 5-2 ครับดูครับ กระดูกได้ไหมชิงดำ ปล้ำไม่ได้โดนผลักออกไปอีก ก้าวเข้ามาทีบ กังวาลน้อยเล่นคุมซะแล้วครับวางแข้งฉาบฉวยครับ ยกบังเอาไว้แทง ขวาได้ไหม โดนเหน็บเอาเหน็บคนละดอก โอ้ยดอกนี้ตัวโก่งไปเลยครับ เอาละครับจับเชือกกรรมการต้องแยก กังวาลน้อย เหลี่ยมจัดจริงๆครับเอาครับเททิ้งหรือเปล่าเททิ้งหรือเปล่าเททิ้งหรือเปล่าต้องเกรงไว้อย่าล้มเอาครับเกรงขาไว้ได้ไม่ล้มแทงหน้าขาเตี้ยกว่าครับแทงสูงไม่ไหวแล้วเล่นหน้าขาดีกว่าแน่นอนที่สุด เอาละครับครูออสมั่นใจครับยิ้มออกแล้วคราวนี้ไม่น่านิ้วคิ้วขมวดแล้ว สิงปีกลองก็เชิดแล้วครับ ยกบังยกบัง เอาละครับ กังวาลน้อยเล่นคุมรูปมวยซะแล้วแทงหน้าขาอู้ย M16 บอกไม่ใช่หน้าขาโดนกล่องดวงใจ เอาละครับวางแข้งทีหนึ่งเตะคู่ครับหมดยกสุดท้าย แม่ มวยคู่นี้นี่ ถ้า M16 แพ้แล้วก็เสียดายครับ ถ้าแพ้ก็แพ้ที่กระดูกแพ้ที่เหลี่ยมครับคะแนนดูแล้วคู่ขี้ พี่แย่มารับใบคะแนนด้านสุดท้ายออกไหนน้ำเงินครับ กังวาลน้อยอศรีบัวลอยครับ ชนะเพราะกระดูกแท้ๆครับ ประสบการณ์ดีกว่า